ก็สำหรับโรคนี้นะครับก็จะเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับ ซึ่งเราอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ เป็นไวรัส orthopox ซึ่งทำให้เกิดฝีดาษในสมัยก่อน แต่ว่าฝีดาษวานรเนี่ยจะเป็นไวรัสในกลุ่มเดียวกันนะครับ ที่มีความรุนแรงน้อยกว่านะครับ แต่ก็อาจจะทำให้มีความรุนแรงได้ในคนไข้บางคน นะครับ แล้วก็โรคนี้เนี่ยสามารถที่จะป้องกันได้จากการฉีดวัคซีน smallpox นะครับโรคฝีดาษนะครับ แต่ว่าวัคซีนฝีดาษเองเนี่ยมันหยุดฉีดไประยะหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะให้มีจำนวนเคสเนี่ยเพิ่มขึ้นเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเชื่อว่าสัดส่วนของผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนเนี่ยนะครับลดลง นะครับแล้วก็การระบาดเนี่ยยังมีอยู่ที่แอฟริกาและมีโอกาสที่จะข้ามไปประเทศต่างๆทั่วโลกได้นะครับ สถานการณ์ในแอฟริกานะครับก็เจอทั้งปีนะครับมีการระบาดประปรายนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไข้เด็กนะครับแล้วก็ในคนไข้ที่ไม่ได้รับวัคซีนก็จะมีอาการ นะครับแล้วมีการติดเชื้อนะครับอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ประมาณ 3-6% นะครับเมื่อเทียบกับฝีดาษที่เราเคยเจอในอดีตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30% นะครับถามว่าปัญหาตอนนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับปัจจัยแรกก็คือมันมีการระบาดจากสัตว์บางคนนะครับที่แอฟริกาแล้วก็มีไวรัสตัวนี้นะครับจากคนไปที่ต่างๆแต่สิ่งที่อยากจะเรียนให้ทราบก็คือการระบาดไม่ได้ระบาดง่ายเหมือนโควิด -19 นะครับมันเป็นการระบาดผ่านทางการสัมผัสเป็นหลักนะครับแล้วก็การหายใจเนี่ยมีโอกาสติดได้น้อยกว่า จุดที่จะต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่าในยุโรปแล้วก็ในอเมริกาเนี่ยกลุ่มคนที่เป็นชายรักชายเนี่ยจะมีความเสี่ยงเป็นกลุ่มแรกที่มีการระบาดในกลุ่มนี้ในกลุ่มนี้เองเนี่ยอาจจะมีบางคนที่เดินทางมาประเทศไทยแล้วก็อาจจะนำเชื้อเข้ามาครับ